สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul อีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับไปจับไอตัวโหดๆดีกว่าครับตอนนี้ถ้าอยากจะไปจับไอตัวโหดเนี่ยสงสัยต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแมงมุมอะไป จับตัวอะไรดีกว่าครับ มา ลองดู อันนี้เอาขวานมาทำไมวะเนี่ย นี่มีการพ่นใยได้ด้วยนะครับ มา ค่อยๆไต่ครับค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่ลงไป อย่างนั้นแหละโอเค ยิง มาเลย เฮ้ยนี่มันลูกของจระเข้นี่หว่า โอเค มา เฮ้ยมีลูกไอ้เข้ด้วยเว้ยเฮ้ย นั่นล่ะ นั่นก็คือลูกของแรปเตอร์อีกครับตอนนั้น สุดยอดเลย ตัวนี้ไม่สามารถทำค่าสลบได้อะ นี่ก็ลูกไอ้เข้อีกเหรอเฮ้ยทำไมลูกไอ้เข้มันเยอะจังเลยอะ ทำไมมันเยอะอย่างนี้อะ ไม่น่าเชื่อเลยลูกจระเข้จะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอผมคิดว่ากล้องมันจะส่องในระยะใกล้ในตอนที่แบบว่าจับไอ้นั่นไม่ได้ครับเดี๋ยวคาโน่เหรอ คาโน่เลเวล500กว่า ไม่ไหวครับทำไมต้นไม้มันถึงล้มอ่ะ สัตว์ยักษ์เหรอ สัตว์ยักษ์น่ากลัวมากเลยครับตอนนี้ เสือก็น่ากลัวอีก โอเคไป กลับบ้านกันอุ้ยมีนกตัวนั้นด้วยครับ มันเป็นนกไอ้ขนาดเล็กๆครับ นกขนาดเล็กด้วย มา โอเคเรียบร้อย มันมีนกตัวเล็กๆอยู่ครับนั่นไง เฮ้ยม้าบินนี่ โอเคพวกม้าบินครับ อยู่ไหนแล้ว ดูดิว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดตรงบ้านเราบ้าง ใครจะเป็นตัวต่อไปที่จะอยู่บ้านเราเฮ้ย มังกรมาจัดการ มึงจะลงไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะบักก็บักอีกมาเดี๋ยวกูส่งมึงขึ้นบ้านเองเดี๋ยวส่งขึ้นบ้านเลยครับ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกจากที่สูงทำไมมันเหมือนบักยังไงไม่รู้อ่ะ เอาเข้าบ้านเลย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องอะไรแบบนี้วะ ดูดิ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะเสือเหรอ เรามีแรปเตอร์ตัวไหนบ้างวะอุ้ยงู มีงูด้วยครับตรงนั้นมันมีอะไรเยอะแยะมาเกิดเพียบเลยครับที่นี่มันก็ไม่ปลอดภัยเฮ้ยลูกแรปเตอร์นี่วะ ลูกแรปเตอร์ครับลูกแรปเตอร์ นี่ไง raptor ตัวนี้ สวยงามมากเลยครับมาเลยล่อมันมาล่อมันมา มานี่ แทง แทง แทงโอ้ยทำไมไม่แทงวะแทงดิ แทงแทงดิ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมมันถึงไม่แทง เดี๋ยว ยังไงดีอ่ะลูกน้องพาราดอส เอ้า ทำไมลูกดอกพาราดอสมันแรงจังอ่ะมันแรงเวอร์เลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะจับตัวอะไรกันดี อยู่ไหนแล้วนกอ๋ออยู่นี่เองมา ขึ้นนกกันเลย มาผมคิดว่าสัตว์บางตัวเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายประเภทครับนั่นมังกรนี่หว่าน่าจะเป็นมังกรพิษเนี่ยเหรอมังกรไวเวิร์น ลบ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  หลบตัวนี้ครับหลบตัวนี้ อันตรายมากเลยเอเปกตัวนี้ อย่าเข้าไปใกล้มันเด็ดขาดครับ ห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราบินที่สูงตรงนี้ดีกว่าครับ มา ดูนี่ว่าเราจะจับตัวอะไรได้บ้าง มันจะต้องมีตัวโหดแน่นอน มีอาเจนด้วย มา อยู่ไหนแล้ว มาเลย มันและไอ ตายไปซะ เอเปกมังกร เอเปกมังกร มันไวมากเลยครับตอนนี้ เข้ามาเลย ไอ บอกแล้วไง ว่าพลังของพาราดอสมันแรงนะเว้ย มีมังกรนี่ด้วยครับของไอเนลนากิ มังกรไฟ มันไม่ใช่แค่มังกรไฟดิ มันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยเห็นสัตว์ที่มันเป็นอันตรายอย่างเยอะเลยครับตอนนี้ มา มา มาดิ มาเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงไฟแน่นอน เข้ามา นั่นแหละ มาเลยมาเลยเฮ้ยระวังด้วย มังกรกำลังมาแล้ว อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันปั่น มันต้องปั่นครับมันต้องปั่น ไอ้ นั่นล่ะ เอเปกมังกรตัวนี้ เดี๋ยว มาดิ ปั่นอย่างเดียวครับ ปั่น นั่นแหละ โอเคไป อย่าอยู่เลย คาโน่ ผมเจอเอเปกคาโน่แล้วครับตอนนี้ โอเคมา หมายฟอง เดี๋ยวก่อนรอให้มันฆ่าไอตัวนี้ให้เสร็จก่อนครับตอนนี้ อันตรายมากเลย ตัวนิ่มนี่ก็เลือดไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับตัวนิ่ม อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย มันไปทำอะไรอ่ะ ยิง ยิง เรียบร้อยครับเอเปคาโน่ มา เราต้องไปจัดการตัวนิ่มให้เร็วที่สุดเลยตอนนี้ ไอ้ตัวนิ่ม อย่านะเว้ย เราเจอเสี้ยนหนามแล้วครับ ไอ้แรปเตอร์ ต้องรีบเร็วๆก่อนที่มันจะตื่นครับเอามา เอาเนื้อน่องแหละมาเลย เปิดเร็วๆกินดีวะ ดีมาก มากลับบ้าน โอเคนั่นแหละ ไป ดูของเรากันต่อครับ นั่นอะไร เมื่อกี้อะไร ผมเจอของที่สุดยอดแล้วครับตอนนี้ สุดยอดเลยของที่สุดยอดจริงๆ แล้วมันก็ติดบั๊กค้างด้วย เฮ้ย แต่รู้สึกว่ามันทิ่มทีเดียวตายเลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ต้องลองดูก่อนครับ ผมเจอของดีแล้ว เป็นของดีที่ผมต้องการเลยครับตอนนี้ มานี่ มานี่เลย บินไวหรือเปล่า มาทางนี้ มาสิ มาเลย ไอ้แมติคอ พลังทำลายล้างมหาศาลมากเลยครับตอนนี้ เฮ้ยไม่ไหววะแดงแดงแล้วครับแดงแล้วครับตอนนี้ อยู่ไหนแล้ว เราต้องอยู่ห่างกับมันครับ ต้องอยู่ห่างจากมันแน่นอนเฮ้ยไม่ได้ ผมคิดว่าตัวนี้จะจับยากมากเลย แดงระยะไกล ดูท่าคงจะไม่ไหว มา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  เอาดิ เจอมังกรเลยครับ เราต้องรีบจับมันก่อนครับตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมมันทิ่มทีเดียวเนี่ย สัตว์นี่ตายไปเลยครับมันรู้สึกว่าแมติคอเนี่ย มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้หรือไงวะ ตัวนี้ ลูกดอกพาราดอส โอเค ได้แล้วครับติดแล้วครับ ติดแล้วใช่ไหม เหลืออีกทีเดียว เหลือทีเดียว ลูกดอกพาราดอส ค่าสลบนี่ขึ้นเลยครับตอนนี้ ขึ้นเยอะแล้วตอนนี้มามันกำลังติดอะไรอยู่อะ มันแดงอยู่ครับตอนนี้รอมันมานี่มานี่ มาทางนี้ มาเลย มีมังกรตัวใหญ่ด้วยครับตอนนี้ ไม่ไหวไม่ไหว รู้สึกว่ามังกรนี่ มันน่ารำคาญมากเลยครับ ค่าสลบ100,000พอโดนพิษไปทีนึงนี่ช้าเลยครับตอนนี้ไม่ไหวไม่ไหว ดูเร็วนี่ก็อันตรายเกิน เลเวลเท่าไหร่วะเลเวลก็น่าจะเป็น100นั่นแหละ แถมมันอยู่ใกล้ด้วย ไม่ติดคอมาทางนี้ มาทางนี้เลย นี่ไง เจอแล้วครับ เฮ้ยตรงนั้น ไม่ติดคอ อะไรเนี่ย อะไรของมันวะ ไอตัวนี้ มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้นกตัวนั้นหายไปไหนแล้ว ดูดิ มันเลเวลเท่าไหร่วะไอ้นกตัวนี้130เหรอ ฮาชาเหรอ มันชอบกินคิตินกับไอ้คริปเบิลครับนกตัวนี้ ไม้ติดคออยู่ไหน ไม้ติดคอ เฮ้ยมีกีก้าด้วย อันตรายมากเลยครับเฮ้ยไม้ติดคอไม้ติดคอ หาไหมเจอ นั่นไง เจอแล้วครับ เฮ้ยมีกี่ตัว เดี๋ยวก่อนปัน ปัน โอ้โหตายเลยโอเคครับตอนนี้นกของผมเนี่ยก็ตายไปแล้วครับ บ้าบอไปเลยวะไป ลองดูดิว่าเราจะต้องจับตัวอะไรได้บ้าง เอเปกอาเจน ยิง จัดการ เกือบ มาเรามีของให้มันอยู่ครับกินเลย โอเค จับเอเปกอาเจนได้เรียบร้อยครับ ผมจะต้องทำอะไรต่อไปวะเนี่ยตัวนี้ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วมา ไหนลองดูดิ ได้เอเปกอาเจนตัวหนึ่งแล้ว ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ตอนนี้ไมเตโคมันหายไปไหนวะ ผมไม่น่าไปยุ่งกับไอ้แมติคอที่มันเลเวลน้อยๆเลยวะ น่าจะเอาตัวนั้นให้เสร็จสิ้นไปซะ แม่งเอ้ย เนี่ยแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมหามันไม่เจอเลยครับผมต้องหามันให้เจอพวกเอเปกเนี่ย มี T-Rex ด้วยครับ T-Rex ตัวนี้เหรอ มันคือ T-Rex อะไรอ่ะมันเป็นอัลฟานี่หว่านี่คือ T-Rex อัลฟาเหรอเนี่ย สุดยอดเลยครับ T-Rex อัลฟาถ้าเราจับตัวนี้ได้ก็โอเคนั่นแหละแมงป่องอะไรแมงป่องธรรมดา ลองดูเลย ลองจับอัลฟา T-Rex กันเฮ้ยมันมาแล้วครับมันใช้ของบนตัวได้เปล่าวะ โอเคใช้ของบนตัวได้ด้วยครับยืด แล้วก็ยิง ยืด แล้วก็ยิง ยืด แล้วก็ยิง นั่นแหละเรียบร้อยแล้วรีบไปเลยโอเคหยุดหยุดหยุด เฮ้ยหยุดดิเอาเนื้อมามันตื่นไวด้วยอัลฟาตัวนี้ กิน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ได้อัลฟาเล็กแล้วหยุด เดี๋ยวจะส่งกลับบ้านเอง กลับบ้านไปเลย โอเคส่งมันกลับบ้านแล้วครับไป แล้วไอ้แมติคอบ้านนั่นหายไปไหนวะหาแมติคอไม่ได้เลยตอนนี้ อยู่ดีก็หายไปเลยครับ ถ้าได้แมติคอตัวนั้นมานะ รับรองได้ว่าจับสัตว์นี่มันแน่นอน เพราะมันมีค่าสลบด้วยครับแมติคอตัวนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลย ไปกลับบ้านกัน โอเคถึงบ้านสักทีครับ และนี่ก็ยังขี้ไม่เสร็จอีกเหรอโอเคครับเป็นไงกันว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ